เมนูวันนี้แม่จะแก๋งหัวปี๋ใส่ป๋าแห้งนะเจ้า เอาหัวปี๋มาหั่นมาซอยและแช่น้ำไว้เนาะ ผักละผักแคบะเขือส้มน้อยมาเด็ดมาใส่นะเจ้า อันนี้เป๋นดอกต้างป่านะเจ้า จะข่านมาฟักบางๆเนาะ ไปดูในส่วนเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่กระเทียม หอมแดง พริกแห้งป่นนะเจ้า ใส่ครกลงไปเลยเนาะ ตามด้วยเกลือป่น ผงชูรสเล็กน้อย ผงนัวนิดหน่อยนะเจ้า กะปิแล้วก็ป๋าฮาเนาะ มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตา ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป น้ำฮ้อนน้ำเดือดก็ตักเครื่องแก๋งใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกเนาะ น้ำเดือดบนรดบนรดก็ใส่หัวปี๋ลงไปเลยเจ้า แก๋งปี๋เมินน้อยนึ่งเนาะ หัวปี๋มันจะฝาดนะเจ้า ปี๋สุกปี๋เปื่อยแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วก็ตามด้วยป๋าแห้งเนาะ ป๋าแห้งนี่สุกง่ายสุดนะเจ้า ป๋าแห้งป๋ากรอบเนาะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อย ชิมรสชิมชาตินะเจ้า บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูวันนี้แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้งใส่ดอกต้างป่าเจ้า